สวัสดีค่ะ ตอนนี้จะกินอาหารเช้าที่ทำงานนะคะ ทุกคน แต่เป็นอาหารเก่านะคะ ก็ผักลวกแล้วก็ปลานะคะ ปลากระพง เนื้อปลากระพงค่ะ มากินด้วยกันค่ะทุกคน วานย่าค่ะ This is Miss วานย่า เพื่อนสาว <laughs> ค่ะ หล่อนกินข้าวเสร็จแล้ว หล่อนอยากแซว <laughs> อายุเท่ากันค่ะทุกคน เกิดปีเดียวกัน <laughs> วันนี้วันพฤหัสนะคะทุกคน เพิ่งจะตัดเสร็จเมื่อกี้ <laughs> ก็ทยอยกันกินอาหารเช้านะ เพราะกินที่บ้านไม่มีเวลาเนาะ มาค่ะ มากินนำกัน อาหารตั้งแต่วันนั้นแหละทุกคน ทำแล้วมันก็กินไม่หมด มันกินได้ไม่เยอะนะ ก็เอาใส่ตู้เย็นไว้ ออกมา เอามาอุ่น ไม่มีน้ำจิ้ม Grace, come eat.
Oh, yeah. Enjoy your food.
Thank you. วันยา come eat. <laughs> เพื่อนแซว
It's my coffee.
พี่น้องจ๊ะ มื้ออื่น วันฮาโลวีน เดี๋ยวต้องมาซื้ออะไรนะ ลูกอมนะ พวกลูกอมช็อกโกแลตน่ะ เตรียมไว้ให้เด็กๆ ตอนเย็นเขาจะมาเดินกัน เดินเป็นกลุ่มๆ ใส่หน้ากากถืออะไรต่ออะไรเงี้ย ทุกปีเนาะ เตรียมไว้ ลูกชายก็จะไปกับเพื่อน ไปเดินถือตะกร้าไป <laughs> ตามหน้าบ้านอ่ะ ก็จะมากดกริ่งติ้งตองเงี้ย เดี๋ยวบางคนก็วางไว้หน้าบ้านเลยค่ะ เทศกาลฮาโลวีนเนาะ แล้วก็มีจุดพลุกันนะ ตอนกลางคืนเย็นๆ น่ะ วันถัดไปก็เป็นสกายฟอล์กเนาะ พี่น้องมาแล้ว กินแบบนี้นะทุกคน ถ้ากินได้ จะดีต่อสุขภาพเนาะ ผักลวก จริงๆ แล้ว อายุมากแล้วมันไม่อยากกินอะไรหรอกคุณผู้ชม ไม่เหมือนตอนเราอายุเล็กๆ อายุน้อยๆ Come, come, come.
Get on your live.
เอ้ย วานย่า เพื่อนสาว หล่อนชอบแซว เป็นคนกีวีค่ะ ตอนนี้ข้าวกำลังแก่นะทุกคนเนาะ บางที่เขาก็ตัดมาทำข้าวเม่าเนาะ ทำข้าวหลาม ก็อยากกิน หอมๆ เนาะ ข้าวใหม่นะ นึ่งหอมๆ โอ้ อยากกิน กินเผื่อด้วยนะคะ น้องสาวก็มีหลายนาเนาะ ก็คงจะทยอยทยอยตัดทีละนา แต่ทุกวันนี้สบายเนาะ ใช้เครื่องนะ เครื่องตัดวันเดียว 2 วันก็เสร็จ สมัยก่อนใช้มือตัดเนาะ เป็นเดือนก็ไม่เสร็จ อร่อยอยู่ค่ะคุณผู้ชม ใช้มือ กินแบบนี้ก็สบายท้องทุกคน บรอกโคลี ดอกผักกาดขาว อิ่มแล้วค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่า ฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่ค่ะ บาย